ฮะ หากินไปทำงาน คิดว่า ทำงานทำงานทำงาน ทำงานไปทำงานไปนะ โอกาสวันนี้ คนคนก็ให้โอกาสเรา แต่ตัวเราเองใช้ให้โอกาสตัวเราเองหรือเปล่า วันนี้เราต้องกลับมาคิดว่าเราต้องให้โอกาสตัวเราเองแล้วทุกอย่างมันจะหมดเลยแต่ถ้าวันใดที่เรายังไม่ให้โอกาสตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่จบไม่สิ้น มันก็ถูกสังคมอยู่เนี้ย มันอยู่เนี้ยสังคมก็เปิดโอกาสให้ตลอดเวลา นะถ้าผมรู้จักการให้โอกาสแล้วก็ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสตัวเองกลับไปทำงาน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 แล้วเขาไม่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  ใช่ไหม ทุกคนพร้อมจะให้โอกาสแต่ตัวเราเองไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ไงนะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองซะ นะจะได้ทำมาหากินมันแป๊บเดียวเองมันไม่ได้เยอะ ของมึงนั่นเล็กๆนะ ของกูถ้าคิดแบบมึงเนี่ย คงว่าจะพลาดนะไม่ได้ นะ ดูแบบให้ให้มันให้คนเขารักเราดีกว่าใช่ไหม นะค้าขายไปค้าขายไปทำหากินไป เออ เออแล้วเป็นไงขายได้สักตัวยัง ได้ตัวแล้ว มามา ดีค้าขายไปทำไปทำงานไปนะไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปท้อกับมัน ทุกคนให้กำลังใจอยู่นะ ทำให้มันดีแล้วนะตรงนี้มันทำให้ตั้งเนี่ยพี่ป๋องพี่ป๋องมีได้พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องมานี่หน่อยดิ เนี่ย พี่ป๋องมีตั้งเกือบสิบสิบเจ็ดครั้งอะตลาดเราอะมันขายได้สิบเจ็ดครั้ง ครั้งละเจ็ดวันน่ะมึงเอาคูณไปเลยปลามึงจะขายได้เท่าไหร่มึงจะปลูกนี่ได้ไหมมึงปลดได้สบายๆถ้ามึงตั้งใจทำมาหากินนะมึงตั้งใจทำนะพี่ป๋องก็เปิดให้ทั้งหมดเลยทุกที่ไปได้ทุกที่เลย ใช่ทุกที่เลยนี่เขาเขาดูแลตลาดทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขานี่แหละใช่ไหมฉะนั้นดูเหลือประมาณสิบเอาสิบห้านี่ไปที่สองถ้าสิบห้าสิบห้าเอาเอาเจ็ดคูณก็ไปที่เจ็ดวันนะคูณเท่าไหร่ ใช่ไหม ร้อยกว่าวันน่ะใช่ไหมร้อยกว่าวันมึงขายดูที่มึงขายวันละสามพันสี่พันสมมติเนี้ยมันก็ได้แล้วใช่ไหมใช่แล้วนี่ได้สิทธิ์แล้วนะ นะขอบคุณพี่ป๋อมก็ด้วยเลยเขานะตรงนี้เลย ดูแลกันไป นะดูแลกันไปเอาโอเคลูก ไป เลยดีแล้วนี่หมดแล้วเหรอ
ปลาร้าหมดแล้วพ่อเหลือแต่ปลาส้ม
เหรอ
ปลาส้มหมูส้มใช่ครับ
เดี๋ยวทำอีกทำอีกวันนี้โอกาสเข้ามาแล้วไงเขาเปิดพื้นที่เปิดโอกาสแล้วไง
ครับ
นะ
ครับ
เราเหลืออย่างเราเราเราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองเปล่าเราเราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเราเอง ขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวต้องปลดปลดที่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 มันจะได้ ได้ครับ นะ
นี่ไงเจมนะ
ดีเลยลูก
ก็กินอะไรอย่างเดียวไม่พูดเนี่ย จั๊กกะบุ๋ม
นี่ครับ
กล้องนี้นะคะ อ่า
นี่นี่นี่เลย ปกติมีกับอุ้ย มีกระเป๋าควายก็อร่อยมากนะปกติเนี่ย
อ่าโอเคเอาไปกับพี่บุ๋มค่ะกล้องนี้นะคะ
เราต้องมา
อ่ะ อ่ะค่ะกล้องนี้ค่ะโอเคหนึ่งสองสาม
อุดหนุนกันนะครับ อุดหนุนจักรบุ๋ม
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
ปลาร้าปลดหนี้ปลาร้าปลดหนี้มา
ขอขอกล้องนี้ด้วยนะคะขอเจ้าหุ่นจ๋า เรียกว่าปลาร้าปลดหนี้เลยใช่ไหมคะ
ปลาร้าปลดหนี้เลย ปลาส้มปลดหนี้ปลาร้าปลดหนี้เลยของจักรบุ๋มเลย ช่วยลูกช่วยหลานช่วยลูกช่วยหลานกันหน่อย
หนึ่งสองสามลูกนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
อ่าอ่า